สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ ที่เอาไว้ติดตามสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือ covid-19 นะครับ เว็บไซต์แรกเป็นเว็บไซต์ ของสหรัฐอเมริกาพัฒนาโดย System Science and Engineering ของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ คือเว็บไซต์นี้จะแสดงผู้ติดเชื้อ ทั้งหมดทั่วโลกนะครับ จะเห็นได้ว่าคนติดทั่วโลกตอนนี้อยู่ประมาณ 185,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ 7,300 คน แล้วก็รักษาหาย 80,000 กว่าคน เราสามารถเลื่อนดูแต่ละประเทศ ได้นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่รักษาหาย ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่ 177 คน เสียชีวิต 1 คน แล้วก็รักษาหาย 41 คน นี่เป็นเว็บไซต์แรกนะครับ เว็บไซต์ที่ 2ถูกพัฒนาโดย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับ Workpoint นะครับ พัฒนาเว็บไซต์รายงานสถานการณ์ของ การติดเชื้อ covid-19 ในตัวเว็บไซต์ก็จะแสดงผู้ติดเชื้อของไทยทั้งหมดนะครับ 177 คนเห็นไหมครับ กำลังรักษาอยู่ 135 คน หายแล้ว 41 คน ซึ่งตรงกับเว็บไซต์แรกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จริงๆก็สามารถดู ต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับ ว่ามีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ ตายเท่าไหร่ หายดีเท่าไหร่ เห็นไหมครับ <coughs> เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ของ ประเทศไทยนะครับ ดูทั่วโลกได้จำนวนผู้ติดเชื้อต่างๆ คนที่รักษาหายดีแล้วเสียชีวิต เว็บไซต์ที่ 3 นะครับ พัฒนาโดย Microsoft นะครับ bing.com/covid เว็บไซต์นี้ก็จะแสดงจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด ทั่วโลกเหมือนกันนะครับ อันดับหนึ่งเป็นประเทศจีนเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปที่ประเทศจีนก็จะเห็นว่ามีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ ผู้ป่วยเท่าไหร่ รักษาหายแล้วเท่าไหร่ เสียชีวิตเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาทาง Microsoft พัฒนา เว็บไซต์สุดท้ายนะครับ ที่เอาไว้ติดตามผู้ ติดเชื้อ covid-19 นะครับ เป็น covidtracker.5lab.co นะครับ เว็บไซต์นี้ถูกพัฒนาโดย บริษัท เอกชนของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ เว็บไซต์จะแสดง จำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ รายละเอียดต่างๆที่ รายละเอียดของผู้ติดเชื้อที่กำลังรักษาอยู่ แล้วก็แหล่งข่าวต่างๆ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นเว็บไซต์ สุดท้ายนะครับที่เอาไว้ ติดตาม ผู้ติดเชื้อ covid-19 นะครับ เห็นไหมครับจะมีอยู่3เว็บไซต์ 3-4 เว็บไซต์ เดี๋ยวเว็บไซต์ผมจะติดไว้ที่ description นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ วันนี้สวัสดีครับ